สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยูถิงกกตูมนะคะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่
รถ
ไม่ธรรมดา
นุไปเอาอะไรมา อะไรนี่แอนโอ
นี่เราก็มา
ไม่ธรรม้ดานี่
หนักจังอะไรแอนอะไร
อันนี้ก็คือนะครับ
ไม่ธรรมดา
ผมก็คืออะไรนะ
อะไรไม่ธรรมดา
อะไรบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
โอ้โห อะไรบอกเลยไม่ธรรมดา
แก้บนมา
เอาอธิบาย
โอ
เวลาก็เหนือบนไม่รู้แบบไม่รู้ว่าบนอะไรหรือเปล่าป้าก็ค่อยขอแหละ
้
ก็เป็นสัจจะ
อืม
ถ้าถูกก็จะจะให้อันนี้ประมาณเนี้ยจะจะเอานี้มาทำให้
สัจจะที่ อืม ที่กล่าวว่าจากับเพิ่นไว้
อืม
มาตกแต่งเนาะให้
อืมกล่าวไว้
ก็
สวยงาม
อืม
เป็นคนแก้นะครับ ก็ต้องเอาลงเองนะครับ
โอ้ย
มันว่าได้นักปานนั้น
ฮะ
นักกว่ากระดาษ AC น้อยเดียวนึง
งวดน้ำจะถือนักกว่านี้
โอ
โอ้เดี๋ยวจะนักกว่านี้โอ้เค
ป้าแก้บน
อ้าวโอ้โหตัวนี้หนัก ตัวนี้หนัก
ค่ะมีเศษมาแล้วแม่
อ่า
โอ้สาธ
ก็ยังไม่ได้ปูกับุ
นะป้าแก้บน
อ่า
ป้าบอกว่าป้าได้รางวัล
บนไว้กับพระ พระพรหม
ได้โชค
ยังไม่ครบแล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าอันเดี๋ยว
ต่อไล่งามเดี๋ยว
ให้มันเบิร์ดพอดี
เป็น
อืม
โอ้ยคันต้นคันใดต้นไหนแห่งสีลายงามกว่านี้
กระเบื้องกาว
ลายสวย
ใจเย็น
โอ
มากเลย
แต่ถ้าตัวเป็น
้
กระเบื้องกาว
กระเบื้อง
ตัวสีทองน่ะจะ
จริงไหมครับ
โอ้ย
สวยกว่านี้
สวัสดีค่ะ
โอ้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 ย
สามร้อยกว่า
ว่ารถใครวิ่งเข้ามาวิ่งแบบแรง
โอ้เอาแอนแอนแอนอะแอน
อันนี้เป็นพลาสติกบอก
เป็นแก้วมั้ง
เป็นยังเพิ่นเพิ่นมีปัญหาหยัง มีปัญหาคือเทอร์โบ
เป็นแก้วหรือเปล่าเนาะ
ฮะ เทอร์โบ
เทอร์โบ
วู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 
โอ้กระเบื้องนั่นเหมือนข้างบน
ไม่ไรผู้ใดเนาะ
เป็นแก้วหรือเปล่า
คือบ่เหยียบกี่ง่ายเลยเพิ่นนะ
สวย
คุณป้า
เดี๋ยวเอ
อืม
เรือลงมา
เราเรามาลอง
เอาลงเอาลง
เรามาลองทาบดูก่อนว่าสีโอเคไหมมันถ้าแผ่น
ปูนกาวปูนกาว
เข้าเพียง
ปูนเก้า
ถ้าได้เป็นสีทองนี่สีงามเนาะ
อืมโอ้
เราไปซื้อตัวสีทองมันมันแพง
ไม่มีมันน้อย
อ
แล้วก็
ื
หน่อยพร้อม
ม
ติดเสาโอ้ยสวย
อื ม
เออลอง
ติดเสา
ป้าบอกมาลองภาพดูสวยมากเลย
อืม
ข้างบนเป็นสีเงิน ถ้าว่าจะเอาสีทองเนี่ยคราวนี้มันมันมันต้องรอนานอะไรนานก็เลยเอามาเลย
อ
มันอันนั้นมันสามร้อยกว่าบาทแผ่นหนึ่งอันนี้มัน
ืม
สามร้อยเก้าสิบ
ก็ นี่มันร้อยห้า
เฮ้ยสามร้อยหกสิบอ่ะ
อืม
ร้อย
อันนี้ร้อยร้อยเก้าเก้าอัน
ร้อยห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าเก้าป่ะ
อืม
ชั้นหนึ่งบอก
อืมต่อแผ่น
อืม
ตารางเมตรหนึ่ง
ต่อแผ่น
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 แผ่นละร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่สีทองจะสวยมากเลยแต่ว่าสามร้อยกว่าบาท
อืม อ
สามร้อยหกสิบ
สีนี่งามแล้วครับ
ืม
โอ
โอ
โอ้แวววาววิบวับวิบวับ
้
เอาตำๆสำจะคล้องยืดได้นะ
โอ
เงาเงา
้
โอ
เงาโอ้สวย
้
ว้
มาก
สวยมาก
า
สวยมาก
ไม่มีใครแปะแล้วมาแปะแบบนี้แหละ
จ้ะ
อืม
สวยไหมโอ้เขาแด้มาเห็นกันอยู่ต้องมองไกลๆเนาะ
อืม
โอ้เข้าตาเลย
สวยสวยสวย สวยมากเลยป้าดเนาะ
ถึกแดดนี่เหลื่อมยุบผลละแนมมานี่โอ้
กลาง
เฮ้ย
หูตาแตก
คืนนี่ก็สิงาม
ไอ้ที่วัดแค่เสาตัวนี้มันวัดหรือเปล่าเนี่ย
ข่อยบอกแล้ว
ว่าบอกอยู่บอกว่าจะบอก
ข่อยบอกเจ้าแล้ว เจ้าว่าจะฟ้าวจะฟ้าว
เอามองนี่บอกซะเท่าบอกอะ
เออ
ขาดอีกแล้ว
อ่านแล้ว
อืม
ข่อยบอกเจ้าแล้ว
บอกไปยังเขาคงสั่งมาเพิ่มอยู่ดอกเบิ่งส่งแล้วนะ
อืมข่อยบอกเจ้าแล้ว
อื
ก็ยังว่าฟังก่อนฟังก่อนมาก่อนเดี๋ยวคำนวณก่อนคำนวณก่อนโอเคเขาก็บ่ปะ
มือน เดี๋ยว เดี๋ยวก็มาคอยบอกเจ้าแล้วเดี๋ยวก็มา
เห็นคลิปแล้วใกล้ฮอดแล้ว
เดี๋ยวก็มา
ไข่วันละ
มาพี่บ่มาหยังโอ้เสาร์อาทิตย์
เอาทิตย์แหน่
เสาร์อาทิตย์ไหม
มันมีของมาเสื้อร์ไผ่อยู่
เมื่อหมู่บ้านนี้
โทรหาอ้ายตัวอยู่อุดรน่ะเอ้ยมี
อืม อืม
จุจุ
ไปเขาโรงพักมันเลือดโชคดีทอกไม่ยากก็ทอกอะไรไปสิบหกก็ไปเขาโรงพักก็ทอกอะไร
อืม
บ่ได้อยากไปเลย
อืม
เออแต่สิได้เฮ่คือล่าเขาแหล้ว
โอ้ย
อันนี้เป็น
วันที่สิบหกวันที่หนึ่งก็บอก
อะไรนะ
ขอไปนั่งเล่นในโรงพักหน่อยเด้อ
อืม
เขาเรียกอะไรนะป้า
ที่ทีไปโรงพักนาแกไงก็เลยโชคดี
โมเสส
ติดเสา เป็น
โมเสส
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 อืม
เขาเอิ้นโมเสสติผมว่าแตะ
ผืนเสื้อป้าเลย
โอ้
รู้ด้วยเนี่ย
นั่นแหละคอยก็คือกัน
โมเสสมันเป็นตารางเป็นตาราง
เรียกกระเบื้องพลาสติก
อืม
อืม
เอาไว้ ถ้าลงไม่ปูจะต้องหาช่างมาปูแล้วแหละ เพราะมันทั้งกระเบื้องทั้งโมเสสแล้วเนี่ย มันลายขึ้นลายขึ้น
อืม
อันนี้เอาไว้ข้างในเลยมันมีถุงนึงมันแตกตูดอยู่นะไม่รู้มันโดนอะไร
เอาคือเบาลงมาเบิดสั่น
นี่ว่าอะไรอันนี้คือยาแนวของโมเสสนะห้ามไปทางอื่น
ปูนกาว
โอ
โอ้โอ้ปู
เออปูนกาว
้
นกาว
ตัวติดน่าจะเป็นอันนี้พร้อมเลย
ปูนกาวโม
อืม
สำหรับ
อ๋อ
โมเสสโดยเฉพาะ
สำหรับโมเสสโดยเฉพาะ
อืม
อืม
มา งั้นนะเดี๋ยวพี่ไปยกเอง
อ่ะ ไปขนลงมาไปขนลงมา
อ่ะทุกคนลงมาทุกคนลงมา
ไป เมื่อใครจะได้ประเทศเอากันนะ
อืม มีส่วนร่วม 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 มีส่วนร่วม
อยากได้ลูกก็ต้องเฮ็ดเอา
เอาเอาเอา
อยากได้เมียก็ต้องเฮ็ดเอา
เป็นจังไดล่ะเฮ็ดที่บ่ได้เลย
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเอา
โอ้โหบึ้มเลย อ้าวดู
อยากได้บุญก็เฮ็ดเอาอยากได้บาปก็เฮ็ด
อืม
นี่
เอา
ซองมันน่ารักเหมือนขนมเลยอ่ะ
โอ
อืมเขายังว่าหัวอาหารแมวยังว่า
้
นิกกี้วะ
เออ
เดี๋ยวขอไปให้นิกกี้ยี
เออ
เขายังว่าซื้อหัวอาหารแมวมาจากเลยว่ะแล้วก็คุณไปเอาไฟไปลงพุ่นมาเดี๋ยวนี้
ได้ถุงเด้อ
ไม่ไม่ต้องพูด
ไปไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ไม่หลอดไฟนี่
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว
ไปแล้วหนูน้องแอนเอาไปแล้ว
เจ้าไปเบิ้งคอยสิบอกนั่น
ไปเบิ้งไปเบิ้งนะไปเบิ้งนะมา
ที่คอยบอกเจ้าว่าอย่าเอาเป็นรางไปน่ะมัน
เอาไปแกะดูหน่อยไปแกะ
มันเป็นรางอ่ะมัน
เดี๋ยวเราไปดูหลอดไฟและ
ดูหน่อยไป
อืม
ดอกกุหลาบ
หลอดไฟสายไฟอยู่นี่นี่
พรุ่งนี้นะครับ FC ทางช่างนะ
เบิ้งคอยสิอธิบายเจ้านั่น
อืม
จะได้มา
FC ว่าคอยน่ะบ่รู้เรื่องหยังที่คอยเถียงกับเจ้าว่าเจ้าสิเอาเป็นรางไปเฮ็ดหยังน่ะนะมันใส่เป็นรางบ่ได้ฮู้บ่เป็นหยังคือใส่เป็นรางบ่ได้ข้อยสิอธิบายให้เจ้า
ประตู
น้องก็ไม่อยาก
แนมไปก็เห็นแล้วล่ะน่ะ เห็นบ่เขาเดินไฟมาไว้จังได
พี่ชายเขาเดินระบอกไป
เห็นบ่เขาเดินสายไฟมาไว้หม้องใด
เดินเรียบร้อยแล้วป้าป้า
นี่ไงก็เดินข้างในบอก
เจ้าเห็นบ่เออเจ้าเห็นบ่
ครับเดินหมดแล้วรอป้าหลอดไฟป้าแล้วก็พรุ่งนี้มาจ้ำสายให้จบเลย
ใส่เจ้าว่าเจ้าเห็นเจ้าสิซื้อเป็นรางมาเจ้าสิใส่จังไดนี่
พี่ชายข้างในนี่บอก
เออนี่เด็แต่ละหลอดหนึ่งหลอดหนึ่งนะแหมหลอดใคร
เป็นหลอดเป็นหลอด
เป็นล่างก็ใช่ได้ถ้าเขาล่างต่อนี่ก็เดินสายไฟเขาไปหาล่าง
หลอดมันน่ะ มันยาว
เออมันก็ยาว
เจ้า
ได้อยู่
แต่ว่าล่างน่ะแพง
เออ
แต่ว่าใส่เป็นหลอดน่ะมันงามกว่า
เออ
เออใส่ล่างอ้อมน่ะก็ทูแพงบ่แม่นหยังดอกคันที่ใส่เป็นล่างน่ะใส่ข้างในดีกว่า
อืม
ไอ้ไฟยิงจุ่มนะไอ้เขาติดใส่ผนังน่ะ
อ่ะเรียบร้อย
พรุ่งนี้ช่างเขาจะมาอีกวันหนึ่งเพื่อมาติดหลอดไฟ
จะวันอีกวันหนึ่งยังไง
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าวันนี้นะอุปกรณ์ตรงนี้เสร็จแล้วเหลือรอหลอดไฟป้า
ใส่หลอดไฟ
และพรุ่งนี้จะมาเดินสายจากเมนใหญ่ให้
อืม
แม่นลูกเลย
ไม่เสร็จเพราะว่าน้ำยาค่อยเดี๋ยว
ไม่เฉพาะตัวนี้
ท่านบอกยาหมดแล้วบอกวันเดียวแล้วเขาจะกลับแล้วเขาตกใจหมดเลย
เฉพาะตัวนี้
ขอคือว่าให้ต้นแล้วผมเด้อคือว่าลุงจิมมี่ว่ามื่นกับเมื่อแล้วผมยอก
โอ้ยังไม่ถึงแปดเลยป่ะ
ว้าวตัว
ถึงแปดนาทีว่ะหกนาที
หลอดไฟงามๆในเพิ่นเลือกนะ
เออ
เออ
โอ้ใส่เบิ้ง
เฮ้ยเบิ่ง
เออเออเออ
เออ
ใส่เบิ้งแกะ
คุณป้าเลือก
เออ
ไปพร้อมท่อนหกก็ต้องมาพร้อม
เอง ทุกอย่างคุณป้าเลือกเองซอมเบิงซอมเบิ
ลองบ่ได้เด้ตำรวจจับเลย
โอ้บอก
ง
ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
บ่ต้องบ่ต้องห้องสัญญาณ
ส้มแหน่ส้มแหน่
ตำรวจจับเด้ จับคนบอกให้ร้องแล้ว
ญาณ
เออ
บอก
โอ้ย
ไม่เอาอ๋อ
ส้มแหน่ส้มแหน่
อายุไม่ไม่ไม่ถึงสิบแปด
เฮ้ย
ร้องไม่ได้ใช่ไหม
แมนครับ ต้องอายุ 18 ปีขึ้นไป
อืมเอาหยังตกลงน่ะ
อ
โอ๋
อ ไฟคล้ายๆ
้ไฟแบบนี้
ไฟหลีลงม
โอ้
เอง
า
แมนเขาก็เขาก็ปรับเด้เขาก็เขาใส่จังสั่นเนาะเห็นไหม
เออ จ้ะ
เขาบอกว่าไฟอะไรนะ
เนี่ยเราใส่อย่างนี้เราก็ให้ไฟมันส่องลงมาตรงนี้นะ
อ๋
โอ้
มันก็จะสวย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ
เขาเรียกว่า
เคยเห็นแล้วที่ร้านเนาะ
เออ
นะ
บ่
จ้ะ ให้มันสวยสวยมากสวย
เคยเห็นตลอด
ก็เห็นตลอด
เคยเห็นครับเคยเห็นครับ
อ๋อ
ใส่ลูกจิ้มใส่บ้างดู
ใส่หยังอันนั้นมันไฟไต่โป๊ก
ไม่ใส่จริงๆแล้วนี่ดิหาเสื้อมาพัด
โอ้คือแล้วคือแล้ว คือเลยนุคือเลยนุ
โอ้ยได้ได้นี่ไปแจ้งปัญญังนี่นี่คนมา
ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ทีพีสกินนะคะ
โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ
เออ
สำหรับคลิปนี้
ครับ
เจอกัน
นะคะก็
เอา
ใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมสั่งซื้อในนาม
ลุงจิมผ้าไปนี่สิใส่อย่าผ้าไป
อ่า
แอนแฟมิลี่ด้วยนะ
บอบออย่ามา
อ่า
คะ
ใส่เขา
ค่ะคลิป
ขอบคุณ FC
สีใส่ห้อย
นี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
ให้สร้างเขาเฮ็ดซะ
คอยสีใส่เจ้านี่มา
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค
บอ
ใส่ยากอะไรได้พญาจิมน่ะ
ะ ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ยากบ่ยาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ TP Coffee TP Coco TP Skin.
อ่า